ค่ะเด็กๆเรามาต่อกันนะคะ จากเมื่อกี้เนาะอันนี้จะไม่เห็นหน้าคุณครูแล้วนะ เพราะว่าพอดีเมื่อกี้มันหลุดไปนะคะ โปรแกรมมันหลุดไปเนาะโอเคค่ะ เรามาดูกันเนาะเขาบอกว่าแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ที่หน้า 3 นะลูกเขาบอกว่า read and find out นะคะ ดูจากโลมาตัวแรกนะคะ เขาพูดว่า There are many books in this room นะคะ มีหนังสืออยู่มากมาย แล้วโลมาตัวนี้นะคะ ก็เลยตอบว่า It's a library มันคือห้องสมุด แปลว่าเขาต้องเล่นทายคำกันใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เรามาดูซิของเรา เราจะตอบอะไรนะคะ อันแรกนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่า you learn math นะคะ you learn math, English and Thai in this room เขาบอกว่าคุณน่ะเรียนวิชาคณิต อังกฤษแล้วก็ไทยในห้องนั้นน่ะ ห้องอะไรคะ ห้องอะไรเอ่ย ต้องเป็นห้องเรียนใช่ไหมคะ ห้องเรียนภาษาอังกฤษก็คือ classroom นะคะ อันไหนอะ classroom ลูก ก็น่าจะเป็นรูปสุดท้ายใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้เนาะ ให้หนูเขียนตรงนี้นะคะ C L A S อ่ะ เราต้องเขียนเต็มๆเนาะ เหมือนเขาเขียนบอกว่า is a library แปลว่าของเราก็ต้องบอกว่า it a classroom นะคะ แล้วก็เติมจุดด้วย จุดๆ มีจุดนะคะ โอเค Number two, you clean your face and your hands in this room. Clean your face ล้างหน้า and your hands in this room ล้างหน้าล้างมือในห้องนั้น มันเหลืออยู่2ห้องลูกระหว่างห้องน้ำกับห้องดนตรี ต้องตอบห้องน้ำนะคะ ก็คือ is a restroom ใช่ไหมคะ It is a rest เดี๋ยวเขียนตัว e ให้ใหม่ restroom แล้วก็จุดนะคะชึบ โอเค ต่อไปห้องสุดท้าย Number 3 You learn music in this room. คุณเรียนดนตรีในห้องนั้นในห้องนี้ ห้องไหนอ่ะ ห้องดนตรีก็คือ is a อะไรคะ music room ใช่ไหมคะ is a music room. R O O M จุด เดี๋ยวคุณครูย่อให้นะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทันไหมเอ่ย ต่อไปเลยนะคะ ถ้าไม่ทันก็กลับมาดูได้เนาะ โอเค ต่อไป อันนี้จะให้ทำแค่นี้นะคะ 3 ข้อเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันก็จะเป็นเกี่ยวกับอีกเนื้อหาหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า fill in the blank นะคะ fill in the blank ก็คือเติมคำในช่องว่างนั่นเอง รูปแรกนะคะ He is อะไรคะ เขาบอกว่า ถ้าเราจะบอกว่าเขากำลังเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่น ต้องบอกว่า he is playing ใช่ไหมคะ คำว่าเล่นเนาะ ต้องมีคำว่าเล่นด้วยนะลูก He is playing โห P ครูยาวมาก He is playing in อะไรคะ in the playground นะคะ P L A Y G R O U N D นะคะ playground เขานะคะเล่นอะไรคะ เล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อ 2 She is อะไรคะ playing ใช่ไหมคะ She is playing in the playground เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าเขาเล่นอยู่สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ She is playing นะคะ She is playing in the playground.
โอเค สุดท้ายค่ะ They are playing ใช่ไหมคะ ก็คือคำตอบเดิมนะลูก แต่ว่าเขาเปลี่ยนแค่ คนที่ เป็นตัวละครเนาะ Playing in the playground โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทบทวนกันนะเด็กๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะ